มาแล้ว มาอยู่กับพี่หงซี่เช่นเคย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เรานะ หลังจากที่เราเล่นกันมาได้ประมาณ10 part นะ แล้วก็ time skip นะ ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นยาวเลยขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่อะไรกูขี้เกียจ
อืม โอ้ยมีตังค์ อัพซะหน่อย
ดูสิ อุ้ย40 นัดเลยวะ45 let's go เต็ม เต็ม โอ้ย ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว อัพนี้สักหน่อย กระสุน2 นัด อัพสักหน่อย semi-auto โอเค ขายไข่ ลูกผู้ชายขายไข่
ขายได้เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ขายได้เท่าไหร่อะไข่อะ
<laughs> notification อยู่ไหนวะ ทำไม เอ๊ะ ไอ Steam มึงแปลกๆละ โอเค ไอ้เหี้ยอัปเกรด
อือหือ
อันนี้คืออัพกระสุนเต็มแล้วเหรอปืนพกพี่อ่ะ
อืม ยังไม่เต็มอ่ะ
อ๋อ โอเค
แต่ว่าไม่มีตังค์อัพแล้ว
กระสุนแม่งล่อยหลอจริง เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวลดเบอร์พัดลมก่อน มา อ่ะ ออกกันไหนอยู่อ่ะพี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค ไป let's go มา ต่อกัน นี่ก็คือ
I wonder if this is what Irving meant by answers.
ศูนย์สุริยานะครับ
Not sure,
ใครต้องให้คำถามแล้ว
but obviously there's a connection with Umbrella, and that's another good sign.
ฉันก็ยังไม่รู้นะว่า
We can worry about this later.
การเชื่อมต่อไปถึงการเชื่อมโยงไปถึงอัมเบ ล่าเป็นยังไง
First we need to find out about Jill.
You're right. Let's see what we can dig up.
เราต้องไปตามหาจิวก่อน คุณพูดถูก ไปกันเถอะ ตรงนี้อ้าวตันอะไรวะ
ต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ต้องไปฝั่งนู้น
เอ้ย
ตรงนู้นมีอะไรไหม ไปดูหน่อยสิ ตรงนี้มีอะไร เฮ้ย เหมือนกับว่ามันเป็นเครื่องทำความสะอาดน้ำนะครับ เครื่องแปรรูปน้ำ water purification นี่ อัมเบร่ามัน อะไรนะ วิจัยเกี่ยวกับดอกไม้ชนิดนี้เหรอ ประมาณนี้ เหมือนว่าจะได้เจออูรูโบลอสอีกตัวหนึ่ง เอกสาร จากหัวหน้านักวิจัยแบรนดอน นะ 1996 เอ้ย 1966 คุณสเปนเซอร์นั้นได้พูดถึงดอกไม้ นะที่มีชื่อว่า Stairway of the Sun นะครับ บันไดไปสู่แสงอาทิตย์ มันเป็นดอกไม้ที่จะทำให้ เมื่อมีคนที่ได้กลืนกินมันไปแล้ว จะทำให้มีความสามารถนะที่สุดแสนจะบรรยาย ทุกคนคิดว่ามันไม่มีอยู่จริง เหมือนกับมันเป็นข่าวลือหรือว่าตำนาน ที่คุณสเปนเซอร์นั้นได้บอกกับเรา แต่ว่าหลังจากการค้นคว้าวิจัยนั้นมันก็ทำให้ฉันได้ ทำให้ฉันได้รู้ว่าตัวเองผิด คนแรกที่ทำการยืนยันเรื่องของฉัน ก็คือคุณครูฉันนั่นเอง ดร.เจมส์ มาคัส เขาเป็นผู้นะครับ ค้นคว้าเกี่ยวกับไวรัสตัวนั้นนะครับ แล้วก็โดยที่ นะ อะไรนะ ได้ซึมซับไวรัสนั้นไป โดยที่ไม่รู้ว่า มันได้ทำการปรับปรุง DNA นะครับ แล้วก็ การค้นคว้าไวรัสนั้นน่ะ ในดอกไม้นั้นน่ะ ได้ถูกตั้งชื่อว่าเป็นโปรเจนิเตอร์ แล้วก็ 3 เดือนต่อมาในแอฟริกา พวกเราได้ทำงานอย่าง ขมักเขม้น แล้วก็ แล้วก็ นะครับได้รับรางวัลที่ดีนะครับแม้แต่ดร.มาคัส จากผู้ที่เมื่อวานเนี่ย ดูเหมือนเหนื่อยๆนะครับ แต่ว่ามีสปิริตที่ดี เขากลับไปบ้านแล้วเขาก็ดำดิ่ง ไปในงานวิจัยยิ่งกว่าเดิมนะครับ ผมได้ รู้สึก ไปในทางเดียวกัน แล้วก็อยากที่จะเรียนรู้นะครับความพิเศษความลับของ Progenitor ไวรัสนี้ให้ได้อย่างมากที่สุดนะครับ ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับเราได้เจอ ตัวขัดขวางอันยิ่งใหญ่นะครับ เราได้นำ Progenitor ไวรัสมาจากแอฟริกาแล้วก็พยายามที่จะปลูกมันอีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าProgenitor ไวรัสเนี่ย DNA ของมันนั้นช่าง แบบพิศวงนะครับ เราได้ทำการmass product นะครับ mass produce นะครับแบบทำการผลิตเยอะๆนะครับ โดยที่ตอนแรกเนี่ยมันก็ไปได้อย่างลุล่วง พืชเนี่ยได้ทำการเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ เติบโตได้อย่างดีแต่ว่า มันมี นะครับปัญหาอยู่เรื่องใหญ่นะครับ ก็คือ environment นะครับสิ่งแวดล้อมรอบๆเนี่ยที่เป็นตัวที่ทำให้ ไวรัสเนี่ยเจริญเติบโตเนี่ย นะครับมันต้องแบบมันมีปัญหานะครับว่า ธรรมชาติโดยรอบนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเราก็เลยทำให้ ติดนะครับ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับดร.มาคัสก็เลย มาตั้งศูนย์วิจัยที่นี่นะครับ ถ้าไม่มี Progenitor ไวรัสแล้วมันก็ไม่มี เหตุอะไรที่เราจะทำงานวิจัยนะครับ ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ผมย่อนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ อาเบล่านะครับมาตั้งศูนย์ตรงนี้นะครับ โอเคเหมือนว่าไมค์ผมจะดังไปนิดนึงเบาละ อะไรวะเนี่ยโอ้โหเอกสารอีกโอ้โหเยอะแยะเลยเฮีย
<laughs>
อะไรเนี่ย Power on Umbrella แผนกวิจัยของดร.แบนดอน1998เราได้ปิดศูนย์วิจัยมันแปลกนะที่ผมเนี่ยไม่ได้แคร์อะไรมากนะฮะ แต่ว่า ผมเนี่ยได้ยินข่าวมานะครับ เกี่ยวกับการที่อาร์คเล ครับหุบเขาอาร์คเลเนี่ยโดนทำลายนะครับ เรานั้นได้นะ เรานั้นได้สกัด Progenitor ไวรัสมา ทุกอย่างนะครับ เราทำเพื่อดร.มาคัสนะครับ เราได้ ส่งตัวอย่างไวรัสของ Progenitor ไวรัสไปให้ที่ แลบของ Umbrella นะครับ ก็ได้ทำซอมบี้อะไรประมาณนั้นนะครับ มันเป็นอะไรบางอย่างที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยทำนะครับประมาณนั้น ไม่งั้นแม่งกูแปลทั้งวันแน่นอนอะ โอ้ยเฮียเอ้ยแม่ง อ่ะ ทุกคน ไปพอแล้วก็แปลเอาเองแล้วกันนะ <laughs> เฮียไม่งั้นไม่ได้เล่นไอ้เฮีย อ่ะ ผมจะกดให้นะครับ นะทุกคนก็ อ่ะโอเคผมจะกดสคริปต์ให้ช้าๆนะครับแล้วทุกคนก็ไปแปลกันเองนะครับ ไม่งั้นแม่งไม่ได้เล่นกันพอดี ด็อกเตอร์ เพจจากดร.เจมาคัสดร.เจมาคัสทีไวรัสถูกปล่อย ไอ้ทีไวรัสได้ ถูกวิจัยจนประสบความสำเร็จ ในปี 1978 ดร.เจมาคัสโอเคมีอีกนะครับมีอีกเอกสารหนึ่งข้างนอก3เลยแหละ อุ้ยเฮียเอ้ย Licker ป่าวะ ใช่ละไอ้เฮียเอ้ยมี Licker อยู่ ใบเสร็จนะครับตัวอย่างใบเสร็จ สถานีวิจัยสถานีฝึกฝนงานวิจัยดร.เจมาคัส5เคส ของ Progenitor ไวรัส ดร.แบนนอนแบสลีย์นะครับ ไม่มีอะไร โอ้ยอ้าวนี่ไง ห้องสกัดนะครับ Progenitor ไวรัส ดอกไม้ Stairway of the Sun
I don't know how, but they could be using them to produce biological weapons.
ผมไม่รู้นะ แต่ว่ามันเหมือนจะทำ นะครับ
This is the facility from the picture, no doubt about it.
ทำ อาวุธนะครับอาวุธชีวภาพ
We're finally getting somewhere.
เราได้คืบหน้าไปแล้วนะครับประมาณนั้น Tricell Researcher Miguel มีห้องแลบที่ถูกใช้โดย Umbrella ในแอฟริกา ประมาณนั้น แล้ว Tricell ก็ได้นะครับได้ให้ ได้เขาเรียกว่าให้งบประมาณนะครับ เราได้ sample จาก T ไวรัสและ G ไวรัสมา แล้ว T Veronica ไวรัสเฮ้ และ แม้กระทั่ง Las Plagas Parasite ก็คือมันเป็นนะครับการรวมจากไอ้พวกนี้แหละนะครับ T ไวรัส G ไวรัส และ Las Plagas จากภาค 4 นะครับ T Veronica ด้วยนะครับ โอเค แม่งเยอะไปไหนวะเนี่ย อีเมลจาก บุคคลผู้ร่วมงาน ทำโปรเจกต์ใหม่กันนั่นเองนะครับ เรา พนักงานทุกคนจะออกไป จะกลับวันพรุ่งนี้แล้วจะไปที่แอริโซนา แล้ว เชียเอ้ย โอ้โห โอเคไปเสร็จ ไปพอดอ่านกันเอาเองนะครับ อ่านทั้งวันแม่ง อยู่ตรงนี้แหละ โอเคหีบนี้ไม่มีอะไร
อ้าวพี่นึกว่าเปิดได้นี่
เราอาจจะต้องเดินว่ะพี่มันมี Licker ว่ะ
ตัวแผลบๆว่ะตัวแผลบ
ใช่ใช่ตัวแดงๆ โอเค เร็วเฮ้ย โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เต็มเลย เหมือนกับว่าถูกฉีกออกไปชิ้นๆโดยสัตว์ร้าย
ๆในตัวในนี้มันหายไปไหนวะ เอาดึงอะนะ
ดึงเลยดึงเลย โอเค นี่ไง
อยู่ไหนก็อยู่นี่ไงยังไงต่อเลยต้องพากระจกออกไปมันก็จะ
ไปไงไปไงวะ ใช่ใช่ต้องพังกระจกอะ เตรียมก่อน
เออ
ไปละ อุ้ยเจ้าหนูน้อย โอ้ยเฮียหนูไม่น้อยละยักษ์ละอุ้ย Goat Simulator ก็มี นั่นไง แล้วถ้าเราไม่ไปทำอะไรมัน อุ้ยเจ้าหมาน้อย
เดี๋ยว ก็ผ่าน
ว่าไงจ๊ะ อย่านะ ว่าไง Goat Simulator โห ผมไม่มีของแล้วผมไม่มีที่วางที่ใส่ของแล้วพี่
เดี๋ยวพี่ผสม
พี่เอาสมุนไพรอันนี้ด้วยผสม มันมีสมุนไพรสีเขียว
พี่ผสมแล้ว
นี่แหละผงลิกเกอร์ นั่นไง
ถ้าเรายืนเฉยๆมันจะเห็นปะ มันเห็นมันวิ่งมาแล้วเหรอ ตาบอดไม่ใช่เหรอ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวตาบอดอีก อะไร ฆ่าไปเลยฆ่าไปเลย
<laughs> ตกใจข้างหลังไป
อะไรโอ้ยเชี่ยมาไงวะมึงอะ
อ้าว
กดเมเตอร์ ตายยัง ไม่ตาย ตายยัง โอเคเงียบแสดงว่าตาย ไลออนฮาร์ด เฮ้ยเดี๋ยวห้องอะไร อ๋อเราต้องไปว่ะ
ไปไปไป
เดี๋ยวสักครู่นะ มาละทุกคน เปิดเปิดเปิด โอเค โอ้ยตัง thank you อยากได้มาก โอเคเคลียร์
ไปด้วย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 
โอ้โห สมุนไพร
โอ้โห สมุนไพรเม็ดเท่าอันนั้น
โอ้โห AK47 ซะด้วย
เต็มเต็มแบบบอกไม่ถูก
เอา
ขยะ
กูเอา
สวยแล้ว
ไอ้ยะ งั้นก็ช่างแม่งแล้วกัน ไปละ เดี๋ยวค่อยขายทิ้ง checkpoint ว่ะ อะไรมึง checkpoint ทำไม
Thank God there weren't more of them.
ขอบคุณพระเจ้าที่มันไม่มีอีก
We wouldn't last in a fight with a whole horde.
พวกเราไม่สามารถสู้ได้เลยถ้ามันมาเป็นฝูง
โอ้นี่แหละ
มึงอย่าพูดอย่างนั้นคริส
นี่แหละ
พี่เอาไหมกระสุน ผมมีเยอะละ อันนี้คืออะไร พูดเดลิเวอร์
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมีอยู่ข้างในชิบหายแล้ว กูปิดยังไงปิดไม่ได้อีกไปละกูไปละ แม่ง กด V แม่งมีอยู่ข้างใน
อือฮึ มีเคใช้กระสุนอะไรอะสีน้ำเงินปะ
โอ้ shit เฮ้ยมันยังไม่เห็นเราโอเคไปเดิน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 
Guess their senses are weak.
Just to be safe, we should be as quiet as possible.
อุ้ย
ยังไม่เห็นเราแหละ
ยังไม่เห็นจริงๆแหละนะ วางละไอ้เหี้ยอู้ โอเค โอเคเดี๋ยว มึงยังไม่เห็นกูโอ้ shit โอ้ shit ยังไม่เห็นกูเหรอยังไม่เห็นกูเหรอ อู้ ยังไม่เห็นกูเหรอเฮ้ยทำไมมาเห็นกูอะ มึงเห็นกูได้ไง
เฮ้ย
ทำไมมึงเห็นกู มึงเห็นกู เออเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
เอา
โอเค เอา
ตายยัง
เฮ้ยปกติมันเดินผ่านมันไม่เห็นนี่ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit โอ้
เออ
shit พี่อันนี้เลย พี่ใช้สมุนไพรเลยพี่
เอ้ยมันใช้ไม่ได้ ตายไหมวะ
ไม่ตายไม่ตายพี่ต้องไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาฮิวฮิว
ไม่ต้องเฮ้ยปกติมันต้องไม่เห็นดิวะ
เฮ้ยมันยังไม่หมดอีกเหรอ
ปกติมันต้องไม่เห็นดิ
หรือว่าภาคนี้แบบว่า
โอ้โหไอเวน อะไร ตายยัง ทำไมมันถึงเห็นนะ
ภาคนี้มีตาเฉย
เออ โอ้โหไอเวนเอ้ย
ใครมันพูดวะคิดว่าใช่ไหมคิดว่าใช่ไหม
กูก็นึกว่ามึงจะไม่เห็น
ถ้ามันมาเป็นฝูงแล้วสู้มันไม่ได้แน่
ใช่ เอออันนี้ก็
<laughs> ปุ๊บมาปั๊บ
จะตายแล้วเนี่ย ไอเวน โอ้โห หมดแล้วสิ่งทุกสิ่ง ไหนมึงบอกว่ามันจะไม่เห็นมึงไง อีเชว่า
<laughs>
โอ้เดี๋ยว
ไม่รู้จ้า
กิฟ
Take this!
หรือว่ามันมาจากไอ้พวกช่องนี้วะ
อ๋อ เออ กดอะไรอ่ะ V โอเค เอ้ย ข้างหน้ามีอะไร อ่า
หอมหวาน
หวานจริงๆ
<chuckles>
Reload!
เอ๊ะ
Investigate โอ้โหเดี๋ยวอย่าบอกนะโอเคมีกูมีระเบิดมีระเบิด
Come on, come on.
Tower Defense ไปอีกรอบสินะ
เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะ จะมาไหมกูว่าแล้วไอ้เหี้ยไป บึม บึม ใช้ทนายบ้าง โอเคไหมโอเคไหม จะลุกไหม โอเคเรียบร้อยเอาของไหมพี่โลภไหมพี่โลภไหม
เออ
ตายได้อะไรไอ้เหี้ยเออ
ประเด็นคือหมดหรือยัง
เสียงเงียบแสดงว่าหมดแล้ว โอเคหมด อุ้ยของผมเยี่ยมเลย
ดีนะไม่ใช้ระเบิด กดไปตั้งแต่เมื่อกี้อะไม่งั้นแล้วก็ <chuckles>
เออ โหแม่งอย่างเยอะ แล้วมึงเห็นกูได้ยังไงกูแค่เดิน
โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
แจกเยอะขนาดนี้นี่ไงไอ้ปูนี่หว่าตรงนี้
ช็อปขนาดนี้ <chuckles>
ใช่เลย
แจกขนาดนี้
กูจำได้ไอ้ปู อ่ะพี่เอาไปสักอันหนึ่งเออ
แจกขนาดนี้
วันนี้ไป โอ้โห ไม่ต้องบอกก็รู้ ไปดูซิตรงนี้มีอะไร
มีตีนไหม
What the hell?
อะไรวะเนี่ย โอ้โห แอบลักพาตัวคนมานะครับ
This was in the pictures too.
นี่มัน ไอ้ที่มันอยู่ในรูปนี่
Wait, that means Jill might be here.
เดี๋ยวก่อนนะ นั่นก็หมายความว่าจิวก็น่าจะอยู่ที่นี่สิ อะไร โอ้โหคนเพียบ ไม่ใช่คนธรรมดาคนป่วย อย่าปวดนะ ลงไปแล้ว บ๊ายบาย คนป่วยที่ของแท้
What have they done?
นี่มันทำอะไรเนี่ย Tricell คริสมึงรู้เหรอ โอ้โหคริสแม่งฉลาด เอาวะหาจิวละ จิววาเลนไทน์ เจอไหม จิว สวยสัตว์ กำลังไป โอเค มา อุ้ยตูดไม่ใช่โอ้ยเยอะจังวะ
There's so many. They must be kidnapping people from all over the world to experiment on.
มันอาจจะลักพาตัวคนมาจากทั่วโลกเลยนะเนี่ยมาเพื่อวิจัย อะไร เฮ้ยมันหยุด
Why?
ทำไมอะ
เพราะไอ้นี่ไง
นี่ไงเรา
That's why.
นี่แหละเหตุผล
เป็นปูหรือแมงมุม หรือแมงคาม
ปูทานาบะซะด้วยไม่ใช่ปูธรรมดา
เฮ้ย
เอดีโอ้ยทันโอ้ยเผลอไม่ได้เลยสัตว์ โอ้ยอ่ะมา เอดีเอ้า
FV
ไงจ๊ะ เจ้าปูน้อยอ่ะเอาระเบิดไป อ๋อขา
เฮ้ย
เสียหลัก
เอ้าไม่มีระเบิดแล้วดิ
เหมือน เฮ้ยผมมี
เอาไปยัดเข้าปาก
เอาระเบิดยัดเอาไปแดกไอ้ควาย ปึ้ม
เฮ้ยสมองโผล่สมองโผล่
เฮ้ยหั ว มีสมองด้วยเหรือนาย เย้ย ไปแล้วไปแล้ว เย้ยทำไรเอา
เอ้า ยังถึงอยู่เหรอ
พี่ระวังนะพี่ ฮิวตัวเองเลยฮิวตัวเองเลย โอเค thank you
ไม่โอเค
มึงไปไหน ไปไหนอะ อ่ะชิบหายแล้วปล่อยลูกปล่อยลูก
อี
อิว what the fuck is that เออเฮียมึงทำอะไร โอ้ยเฮีย อะไรมึงทำอะไร เดี๋ยว โอ้ยเยอะเลย
แอบอยู่ไหนวะ
เยอะ เยอะมันเยอะ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิด
ไอ้เหี้ยใครทัก Discord มาตอนนี้ไอ้เหี้ยไม่มีระเบิดแป๊บนึง แป๊บนึงนะจะปูน้อยไอ้เหี้ยแม่งของเต็มไอ้สัตว์ <laughs> ยิงแม่งเลย
อีกเลย
โอ้ยกระสุนไม่มีโว้ยเอ้ยไม่ใช่ที่ไม่มี เอฟวีโอ้โหใครจะไปกดทันไอ้สัตว์ มึงบ้าหรือเปล่าเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้ยเอาระเบิดไปกินไอ้เหี้ยเอาไปแดกไอ้สัตว์ เปิดหัวมาหน่อยสิ เอายังไงยังไง
ลวงยังลวงยัง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวอ้าวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังไงจ๊ะไอ้สัตว์ ยังไงจ๊ะ อะไรทำอะไรมึงจะทำอะไร โอ้ยไม่มีระเบิด กูไม่มีระเบิดเฮ้ยตายไส้ควาย บึ้ม แค่นั้นเลยระเบิด3ลูก
อย่าง
ตาย
ระทึกมาก <chuckles>
แล้วก็ไปหาจิวต่อ ระทึกตรงช่องเก็บของเต็มนี่แหละแล้วต้องใช้ระเบิด น่าจะเจอชั้นที่จิวอยู่แล้ว มาแล้วจิว
เจอจิวพี่
กูมาหาแล้ว เราจะได้เจอจิวสักที ยังไง น้ำ แต่ว่า ไม่มีเจอของว่างนะครับ
อร่อยเลย
Damn it!
แม่งเลย
Where is she?
เธออยู่ไหน
Mr. Redfield,
คุณเรดฟิลด์
how nice to finally make your acquaintance.
ในที่สุดเราก็ได้เจอกันสักทีนะ
The hell are you?
นี่มึงเป็นใครวะ
Stella Ghione.
เอเซล่ากิโอเน่
She works for Tricell.
เธอทำงานให้ไทรเซล
Nice. You've done your homework.
ทำงานบ้านมันได้ ดี
An officer in the Global Pharmaceutical Consortium. Why?
ทำไมล่ะ
As if I need to explain myself to you.
นี่ฉันต้องอธิบายตัวเอง ให้คุณฟังเหรอ
Although, weren't you two given orders to retreat?
แต่ว่าพวก คุณไม่ได้
So it was you!
ถูกคำสั่งให้ถอยเหรอ นี่เป็น
Where is Jill?
จิวอยู่ไหน
Jill?
จิวเห รอ
Even if I did know, you think I would tell you?
ถ้าฉันรู้เนี่ย นี่ฉันจะบอกเธอเหรอ
Cut the crap. Tell me where she is!
มาบอกมา
As soon as you two are done with your little vigilante mission, you should leave. There's nothing here worth throwing your life away for.
พวก คุณน่ะควรที่จะถอยได้แล้ว ไม่มีอะไรในนี้ที่คุณคู่ควรนะครับ
She's lying. She knows something.
เธอโกหก เธอรู้บางอย่าง
It's time we get some answers.
เราจะต้องไปหาคำตอบซะแล้ว จบไปอีกหนึ่ง
ไอ้ยา
5-1 นะ
มินิบอส
โอเค ผมกับพี่หงซี่ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ